เวอร์แพนแลนสไลด์ซับล่าสุดใหม่ละลายไวกว่าเดิม ชาวสวนชาวนาชาวไร่บอกใช้แล้วถูกใจดอกผลใหญ่เหลือเกิน พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์ผลผลิตมากมี แถมปลอดภัยเหลือเกิน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยครับเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้เราอยู่กันที่หมู่สิบเอ็ดครับบ้านเขาขี้เสียดนะครับตำบลบางลึกอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรเจ้าของสวนแห่งนี้ครับเขามีทุเรียนพันหมอนทองสองร้อยห้าสิบกว่าต้นอายุเก้าปีเธอบอกว่ารู้จักกับสามเกลอเวอร์แพนเนี่ยนะครับมาเป็นระยะเวลาสองปีตั้งแต่ปีหกหกแล้วครับแล้วเธอก็ใช้มาแต่ที่สำคัญครับเธอใช้แบบร่วมกับผลิตภัณฑ์อื่นแล้วเธอไม่ตอบโจทย์ครับเธอหันมาใช้อย่างจริงจังนะครับหลังจากเก็บผลผลิตไปแล้วในเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้วเธอก็ใช้ต่อเนื่องมาครับจนมาถึงขั้นที่เรียกว่าใช้สูตรใหม่ออกมาเธอพบว่าใช้ในเดือนมกราคมนั้นมาเพื่อทำนะครับตาดอกของเธอเธอเห็นดอกแล้วเธอบอกภูมิใจเหลือเกินนะครับดอกออกเต็มก้านยาวก้านใหญ่นะครับที่สำคัญดอกสมบูรณ์มากใบก็สมบูรณ์ถึงขั้นที่เรียกว่าแตกต่อเนื่องทีเดียวนะครับที่สำคัญอีกครับครั้งที่แล้วที่เธอใช้มาแบบสเปะสปะเธอได้มาเจ็ดตันครับ ปีนี้ครับ ใช้สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่นวัตกรรมใหม่ใช้ไรกว่าเดิมเธอบอกว่าจะได้สิบห้าถึงยี่สิบตันทีเดียวเป็นอย่างไรมาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าของสวนช่วยรายงานตัวกับพี่น้องเกษตรกรด้วยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อธิดารัตน์เดชพินนะคะ ชื่อเล่นชื่อพี่ต้อยค่ะ
โอ้โหชื่อเล่นว่าพี่ต้อยผมขออนุญาตเรียกว่าพี่ต้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อีกท่านหนึ่งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับมีชื่อเสียงว่าอะไรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางบุญนำสินลาลับนะคะ ชื่อเล่นว่าพี่นุชค่ะ
ผมขออนุญาตเรียกพี่นุชเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
พี่นุชครับเหตุใดถึงพาผมมายังสวนแห่งนี้ครับ
ค่ะ ก็จากการที่ได้ แบ่งปันนะคะ ของบริษัท World Class Innovation กับสามเกลอเวอร์เพนนี่นะคะ ก็มาเจอน้องต้อยนะคะ ก็ใช้มาสองปีกว่าแล้วค่ะ และทีนี้เห็นว่าน้องต้อยเนี่ยเขาใช้ สามเกลอเวอร์เพนเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ครับ โอ้หลังจากที่เธอเก็บผลผลิตไปเมื่อปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
เธอมาใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
ครับมาถามพี่ต้อยดีกว่าครับพี่ต้อยครับ เมื่อกี้ตอนที่ผมเกริ่นไปตอนต้นน่ะพี่ต้อยเคยเล่าว่าที่นี่นะครับสวนแห่งเนี้ยเคยใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอมาสองปี
ค่ะ
ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
แล้วตอนปีแรกๆเป็นยังไงครับที่เริ่มใช้
แรกๆใช้ก็เห็นผลเลยค่ะ
เห็นผลเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วเขาไม่เห็นผลนี่เห็นอะไรบ้างครับในการเปลี่ยนแปลง
แตกยอดดีค่ะ
แล้วมีช่วงหนึ่งที่เห็นว่าพี่ต้อยเนี่ยไปใช้ร่วมกับอย่างอื่นมันเป็นยังไงครับตอนนั้นอะ
อ๋อตอนนั้นมันไม่ตอบโจทย์ค่ะคือมันมันดีไม่ต่อเนื่องพอหยุดใช้มันไม่พัฒนามันไม่แตกยอดมันไม่ไม่แตกยอด
ครับ
ยิ่งใช้มันก็ยิ่งนิ่ง
อ๋อ
ยอดไม่ไม่ค่อยจะออก
หมายความว่าเราไปใช้ของผลิตภัณฑ์อื่นแล้ว
ใช่
มันก็นิ่ง
นิ่ง
ก็เลยกระหวนกลับมา
กลับหวนกลับมาใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์ค่ะแต่ของเกลอเวิลด์แพลนท์เนี่ย ของเขาใช้ไรจริงๆค่ะเพราะว่าใช้แล้วยอดเดินต่อเนื่องเลยแล้วก็เขาใบใหญ่ใบกว้าง
ตอนที่เราใช้แล้วสิ่งที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงหลังจากที่เราไปใช้อย่างอื่นแล้วมันมันนิ่งมากเนี่ยอะไรที่เรากลับมาใช้แล้วเรามีความภูมิใจว่าสวนเรากลับมาแล้ว
มันประทับใจมากค่ะบอกไม่ถูกให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันว่าพืชเป็นยังไงมันสวยมากค่ะคือประทับใจใบใหญ่ใบฟ้างใบเขาสมบูรณ์
ใบเขาสมบูรณ์ใช่ไหมครับเอาละครับผมมาถามตรงนี้เลยพาดกันมาที่ว่าสูตรใหม่ของบริษัท
ใช่
World Class Innovation เนี่ยนะครับได้ทำสามเกลอสูตรใหม่นวัตกรรมใหม่มาเรานำมาใช้ตอนไหนครับ
ตอนมกราค่ะฉีดใต้ท้องกิ่งเพื่อกระตุ้นตาดอก
อืมมาฉีดใต้ท้องกิ่ง
ใช่
มกราปีหกแปดนี่นะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นเผอิญสูตรใหม่เข้ามาแล้วทำแล้วเกิดอะไรขึ้นกับตาดอกของเรากับ
ใช่ อ๋อ
ต้นพืชของเราครับ
ดอกเยอะมากออกมาที่เห็นเลยค่ะ
นี่ใช้พ่นไปกี่ครั้งแล้วครับเห็นตาดอกอย่างนี้
เปิดตาดอกประมาณสี่ครั้งได้ค่ะ
สี่ครั้ง
ค่ะ
นี่ครับตั้งแต่มกราจนนี้ถึง
อืม
ปลายเดือนกุมภาแล้วดอกมันเป็นยังไงครับบอกลักษณะดอกความยืดความยาวความเหนียวอะไรของมันบอกให้หมดเลยครับ
อ๋อดอกเขาสวยมากดอกเขาอวบก้านยาวดอกสวยจริงๆค่ะ
โอ้ครับแล้วมัน
ดอกเขาสมบูรณ์มาก
แล้วมันมีกี่รุ่นครับผมเห็นไปเนี่ยมันมีหลายรุ่นมากเลยนะครับบางอันก็บานแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงครับ
เป็นมันคือสารอาหารในสามเกลอเวิลด์แพลนท์นะเขาครบถ้วนก็ออกมา สามรุ่นค่ะ
นี่ที่เราเห็นนี่ ดอกบานแล้วก็มีถูกไหมครับที่กำลังกำลังจะบานก็มี
ค่ะ
ออกมาใหม่ก็มีเพิ่งแตกตาดอกก็มีถูกไหมครับอันนี้ก็ไม่ธรรมดาเลยนี่ถือว่าอาหารครบถูกไหมครับอาหารครบถ้วน
ค่ะ ครบครบ ค่ะ
แล้วก็ขนาดนี้ทางใต้ของเราเนี่ยโดยเฉพาะจังหวัดชุมพรเนี่ยเขาบอกว่าฝนเดือดมากเลยนะครับฝนตกมากน้ำชุ่มมากเลย อย่างเนี้ยมันมีผลต่อ ต้นพืชของเราอย่างไรครับ
มีผลค่ะเพราะว่าต้นพืชของเราจะดูดน้ำขึ้นไปเยอะแต่สามเกลอเวิลด์แพลนท์ของเราเอาอยู่ค่ะดอกไม่ร่วงไอ้ขั้วเหนียวหางแย้ยังปกติค่ะ
ก็หมายความว่าของเราไปช่วยสะสมอาหารทำให้ความเหนียวของขั้วดอกต่างๆถูกไหมครับ
ค่ะ
ก้านดอกต่างๆที่ยึดดอกไว้เนี่ยไม่ทำให้ดอกร่วงซึ่งก็จะหมายถึงผลผลิตในวันข้างหน้าถูกไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้พี่ต้อยครับถ้าฝนมันตกเนี่ยทั่วไปเนี่ยเขาจะกลัวกันเรื่อง
น้ำค่ะเรื่องน้ำ
น้ำทำให้ดอกร่วง
ทำให้ดอกร่วง
ผลผลิตก็จะหายไป
ใช่
ก็หมายความว่าพี่ต้อยวางใจตรงนี้
ใช่วางใจตรงนี้ค่ะมั่นใจมากค่ะ
โอ้โหเอาละครับผมถามอีกทีหนึ่งเห็นดอกอย่างนี้นะครับต้นทุเรียนเราอายุเก้าปีถูกไหมครับ
ค่ะ
เราคิดว่าหนึ่งต้น เราจะไว้สักกี่ผลครับ
จะไว้สักร้อยลูกค่ะ
ร้อยลูกเลยนะครับ
ค่ะ
อายุเก้าปีไว้ร้อยลูกเลยต่อต้นพี่ต้อยคิดว่าเป็นไปได้ไหมครับนี่
เป็นไปได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถ้าโดยทั่วไปเมื่อก่อนเนี่ยที่เราใช้คู่หูมาเนี่ยนะครับพร้อมทั้งหญิงเกษตรเนี่ยผลผลิตของเราเนี่ยน้ำหนักเป็นเป็นยังไงครับ
น้ำหนักดีมากค่ะ
ครับในอดีตนะตอนที่เราได้เจ็ดตันน่ะนะใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะน้ำหนักดีและภูสวยหนามจะหนามเล็กหนามยีอ่ะหนามยีสวย
แล้ว ถือว่าคนมาสวนเรานี่ก็ต้องชื่นชมกันละ
อ่า ใช่หนามเขียวค่ะ
น้ำเขียวเลย
หนามจะเขียว
อย่างนี้ก็หมายความว่าปีนี้ถ้าเราดูด้วยสายตาอย่างนี้ดอกอย่างนี้ผลเราไว้ร้อยผลต่อต้นผลของเราน้ำหนัก สามสี่
ได้แน่นอนค่ะ
ได้แน่นอน สามสี่ กิโลนี้ได้แน่นอนนะครับ
ได้แน่นอนค่ะ
เอาล่ะครับถ้าคาดการทั้งหมดสองร้อยห้าสิบต้นเนี่ยอายุเก้าปีนี่ดอกออกทุกต้นไหมครับ
ทุกต้นเลยค่ะ
ทุกต้นเลย
ค่ะ
กี่ตันครับปีนี้
คาดการณ์ว่าสิบห้าตันถึงยี่สิบตันค่ะ
โอ้โห สิบห้าถึงยี่สิบตันคือพลังของหัวใจพี่ต้อยที่บอกว่าปีนี้เธอจะไม่น้อยหน้าจากปีที่ผ่านมาที่มีความลังเลลังใจปีนี้เธอทุ่มเต็มที่ครับเพื่อความเจริญเติบโตของผลผลิตเธอในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับมองเรื่องนี้ยังไงครับ
ค่ะ ก็เห็นแล้วนะคะว่าทุกต้นนะคะที่ดอกออกทุกกิ่งก้านนะคะ ก็น่าจะเป็นที่น้องต้อยคาดการไว้นะคะ เพราะว่าทั้งต้นทั้งดอกทั้งใบนะคะสมบูรณ์นะคะ ซึ่งใบนี้นะคะสามร้อยใบเนี้ยต่อเลี้ยงลูกหนึ่งลูกนะคะ เพราะฉะนั้นของน้องต้อยนี้เอ่อเขามีพร้อม เพราะฉะนั้น สิบห้า ตัน ยี่สิบ ตันที่น้องต้อยคาดหวังนี้ได้อย่างแน่นอนค่ะ
โอ้โหนี่เสริมทัพด้วยที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์นะครับว่าได้อย่างแน่นอนผมถามพี่ต้อยอีกทีนะครับพี่ต้อย โดยปกติชาวสวนเนี่ยเขาจะใช้ต้นทุนในการดูแลทุเรียนเนี่ยนะครับสวนอื่นๆที่เขาใช้เคมีเนี่ยกับสวนของเราเนี่ยถ้าโดยดูแลต่อต้นแล้วเนี่ยนะครับต้นทุนของเราเนี่ยต่อต้นกับเคมีเนี่ยมันถูกกว่ากันเยอะไหมครับ
ถูกกว่ากันเยอะค่ะ
ครับสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่ต้อยครับ ถ้าคนใช้เคมีร้อยบาทเนี่ยของเราใช้กี่บาท
อืม ของเราใช้เจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบบาทก็ถือว่าต้นทุนก็ลดลงไปถูกไหมครับ
ค่ะ ลดลงเยอะค่ะ
ใช้น้อยลง
ค่ะ
แล้วก็ผลผลิตก็มากขึ้นด้วย
ค่ะ
พี่ต้อยครับในฐานะที่หัวใจของเราเนี่ยครับเป็นเกษตรกรที่แกร่งกล้าเรียกว่าหญิงเหล็กก็ได้ว่าได้ถูกไหมครับที่มาทำให้การยกระดับของการปลูกทุเรียนในจังหวัดชุมพรเพื่อต่อสู้กับสภาวะต่างๆไม่ว่าเป็นน้ำเป็นฝนเป็นลมหรือว่าเรื่องของสภาวะแห้งแล้งต่างๆพี่ต้อยอยากจะบอกเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าอย่างไรครับว่าการใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอสูตรใหม่ในการดูแลบำรุงรักษาต้นทุเรียนเขาครับ
อืม ค่ะสมาชิกท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้ใช้คู่หูนะคะลองมาเปิดใจใช้คู่หูดูนะคะของใหม่อ่ะใช้ไรจริงๆค่ะ
สุภาพสตรีที่เป็นหัวใจนะครับทำการเกษตรมาโดยตลอด เธอบอกชัดๆช้าๆว่ามันใช้ไหลจริงๆนี่คือพลังแห่งความสุขครับของนักการเกษตรท่านใดก็ตามทีครับที่กำลังคิดจะเลียนแบบทำเหมือนเสมือนนะครับก็ขอให้รู้เถอะครับว่ายังมีสตรีที่ทำการเกษตรอย่างมากมายที่เขาต้องการของจริงที่ไม่สามารถจะเลียนแบบได้เหมือนกับการที่เห็นด้วยตาเนื้อว่ามันเจริญเติบโตได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างนี้วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็มีความสุขครับที่ได้มาเจอกับผู้หญิงที่ทำสวนด้วยตัวเองและรู้ด้วยตัวเองว่าอะไรดีอะไรเหมาะอะไรควรกับสวนของเธอวันนี้เราทั้งสามขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าจะไปเจอกับทุกสวนที่มีความแข็งแกร่งด้านการเกษตรและยั่งยืนแบบเราครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเย้